ผลการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง โดยผู้อำนวยการสุนทรปราบเขต ได้ดำเนินการส่งเสริมให้วิทยาลัยเป็นองค์กรคุณธรรม โดยบูรณาการแผนยุทธศาสตร์ เพื่อขับเคลื่อนสถาบันสู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยการพัฒนาองค์กรตามแนวทางองค์กรคุณธรรมของสถาบันพระบรมราชชนก แผนด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกระทรวงสาธารณสุขระยะที่สอง การส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ และได้บูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนในทุกหลักสูตร ทุกรายวิชา ตามปรัชญาการออกแบบหลักสูตร และการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษา วิทยาลัยได้ประกาศเจตนารมณ์การเป็นองค์กรคุณธรรมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบคลุมคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถาบันพระบรมราชชนก หก ประการ ได้แก่ วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที ร่วมกับหลักคุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และได้รับการสนับสนุนจากคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ บุคลากรทุกคน ในการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม ผลการมีส่วนร่วม วิทยาลัยได้กำหนดปัญหาที่อยากแก้ประกอบด้วย การแก้ปัญหาการใช้ผลิตภัณฑ์พลาสติกบรรจุอาหาร และปริมาณขยะพลาสติก การแก้ปัญหาการใช้ทรัพยากรน้ำและไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น สิ้นเปลือง และไม่คุ้มค่า การแก้ปัญหาพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมของตนเอง และได้มีการกำหนดความดีที่อยากทำประกอบด้วย มีจิตสำนึกและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิต การเรียน การปฏิบัติหน้าที่ราชการ ส่งเสริมให้ประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้มีสุขภาพดี และควบคุมอาการของโรคได้ และส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อไม่ให้เปลี่ยนเป็นกลุ่มป่วยในอนาคต จากนั้น วิทยาลัยได้วางแผนการดำเนินงานเพื่อรองรับเป้าหมายในทุกด้าน จำนวนทั้งสิ้น แปด แผนงาน สิบห้า โครงการกิจกรรม และได้ดำเนินงานตามแผนได้ทั้งสิ้น สิบสี่ โครงการกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามามจุดสามสาม มีผลการดำเนินงานที่สำคัญประกอบด้วย โครงการธนาคารขยะ และส่งเสริมการคัดแยกขยะมูลฝอย ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ปลูกฝังแนวความคิดในการใช้ทรัพยากรน้ำและไฟฟ้าอย่างคุ้มค่า มหกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายภายในวิทยาลัย ส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรัง ร่วมกับแนวคิดสบชโมเดล โครงการรวมใจภักดิ์ รักและเทิดทูน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นชุดกิจกรรมที่ประกอบด้วยกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันชาติ พระมหากษัตริย์ เพื่อส่งเสริมจิตสำนึกความรักชาติและความจงรักภักดี โครงการทำบุญสร้างความดีตามวิถีวัฒนธรรมไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นโครงการส่งเสริมให้บุคลากรและนักศึกษา นำหลักศาสนาทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม มาใช้ในการดำรงชีวิต โครงการทำเล่นๆให้เป็นงานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงในสถานการณ์จริง ให้ซึมซับแนวคิดและการดำเนินชีวิต รวมถึงการสอดแทรกการปลูกฝัง ความมีวินัย ความรับผิดชอบ การเสียสละ และความซื่อสัตย์ในการทำกิจกรรม โครงการคัดกรองระดับโรคเบาหวาน ความดันโลหิต สุขภาพจิต และการส่งเสริมสุขภาพตามกลุ่มโรค การพัฒนาศักยภาพนักจัดการสุขภาพชุมชน โดยบูรณาการปิงปองจราจรชีวิตเจ็ดสี ที่พัฒนาศักยภาพในการดูแลตนเองและผู้ป่วย ให้มีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม โครงการส่งเสริมสุขภาพอย่างมีส่วนร่วมของชุมชน ในการจัดการโรคเรื้อรัง เพื่อพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ โครงการถวายความรู้เกี่ยวกับการดูแลพระสงฆ์อาพาธตามโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก การพัฒนา caregiver เพื่อดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง การส่งเสริมและสนับสนุนการบริจาคโลหิตภายใต้โครงการทำดีทำง่ายแค่ให้เลือด ร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลตรังอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ผลการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อนักศึกษา วิทยาลัย ประชาชนและสังคมภายนอกได้แก่ ผลที่เกิดขึ้นกับนักศึกษา นักศึกษาได้รับการพัฒนาตามหลักสูตรที่กำหนด โดยมีผลการประเมินตนเองด้านคุณธรรมจริยธรรมในระดับมาก ด้วยคะแนนเฉลี่ย สี่จุดสี่ศูนย์ ประเด็นที่มีคะแนนมากที่สุดคือ ด้านอัตลักษณ์คุณธรรม วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที ด้วยคะแนนเฉลี่ย สี่จุด ห้าห้า ผลที่เกิดขึ้นกับผู้สำเร็จการศึกษา ผู้สำเร็จการศึกษามีผลประเมินความพึงพอใจโดยผู้ใช้บัณฑิตและหน่วยงานภายนอก ด้านคุณธรรมจริยธรรมในระดับมาก ด้วยคะแนนเฉลี่ย สี่จุดสี่ศูนย์ ประเด็นที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงสุดคือ การมีจิตบริการ จิตสาธารณะ คะแนนเฉลี่ย สี่จุดห้าห้า เมื่อนักศึกษาได้รับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เป็นปัจจัยเสริมในการสนับสนุนให้นักศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลชนะเลิศ การประกวดผู้นำเชียร์ กองเชียร์ ขบวนพาเหรด และการประกวดการแสดงศิลปวัฒนธรรม ในโครงการพัฒนาด้านสุขภาพ ทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการสร้างเครือข่าย ของเครือข่ายวิทยาลัยพยาบาล วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร และวิทยาลัยแพทยศาสตร์ภาคใต้ รางวัลชนะเลิศ และรางวัลรองชนะเลิศ ในการประกวดผลงานวิชาการ และมหกรรมแข่งขันกีฬาและสืบสานศิลปวัฒนธรรม Smart Brain and Health คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ผลที่เกิดกับวิทยาลัย เป็นผลสืบเนื่องจากการที่นักศึกษาและบุคลากร ยึดถือคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลักในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ จึงส่งผลให้ วิทยาลัยได้รับการประกาศเกียรติคุณชั้นสามัญ เป็นสถาบันที่ให้ความร่วมมือในการจัดหาผู้บริจาคโลหิตเป็นหมู่คณะ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างสม่ำเสมอ และเป็นหน่วยงานที่มีการสนับสนุนการบริจาคโลหิตสูงสุดของจังหวัดตรัง ติดต่อกัน หก ปีจนถึงปัจจุบัน และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน่วยงานที่บริจาคโลหิตสนับสนุนการดำเนินงานของสภากาชาดไทย เป็นลำดับที่ สี่ ของจังหวัดตรัง วิทยาลัยมีผลการประเมินสำนักงานสีเขียว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับทอง ด้วยการประเมิน หนึ่ง อาคาร และขยายผลการดำเนินงานประเมินวิทยาลัยสีเขียว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับเงิน โดยประเมินทั้งวิทยาลัยจำนวน เจ็ด อาคาร ชมรม To Be Number One วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง ได้รับรางวัลดีเด่นในปีแรก ปัจจุบันอยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐานระดับทองปีที่สอง ประเภทสถานศึกษา ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น เก้า ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลที่เกิดต่อประชาชนและสังคมภายนอกประกอบด้วย สถิติการบริจาคโลหิต ระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยร่วมบริจาคโลหิตได้จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ยูนิต ช่วยให้มีโลหิตสำรองในธนาคารเลือด สามารถสนับสนุนการรักษาพยาบาล กรณีที่ผู้ป่วยต้องใช้โลหิตในการรักษาพยาบาลหรือการช่วยชีวิต ส่งผลให้ผู้ป่วยเหล่านั้นมีอัตราการหายป่วยเพิ่มขึ้น และมีอัตราการตายที่ลดลงได้ ทำให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุและนักจัดการสุขภาพในชุมชน มีความรู้และทักษะการจัดการสุขภาพได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ส่งผลให้การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและกลุ่มพึ่งพิงอื่นๆ เป็นไปอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ ในการส่งเสริมสุขภาพ การรักษาอาการป่วย การลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดหวังในการดูแล ลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ การส่งเสริมสุขภาพแก่ประชาชนกลุ่มป่วยและกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน หลังการดำเนินการพบว่ากลุ่มเสี่ยงมีระดับน้ำตาลในเลือดลดลง การถวายความรู้การดูแลสุขภาพในพระภิกษุ ช่วยให้พระภิกษุกลุ่มเป้าหมายมีทักษะในการปฐมพยาบาล และดูแลพระภิกษุอาพาธที่จำพรรษาอยู่ในวัดได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ โดยเฉพาะการดูแลภัตตาหารตามกลุ่มโรค การดูแลแผล การยกและเคลื่อนย้ายพระภิกษุอาพาธ การส่งผู้สำเร็จการศึกษาที่มีความรู้ตามวิชาชีพ และมีคุณธรรมจริยธรรม เข้าสู่ระบบการให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนในระดับต่างๆ โดยเฉพาะการให้บริการระดับปฐมภูมิ ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพทั้งด้านการป้องกันโรค การรักษาอาการเจ็บป่วย การส่งเสริมสุขภาพ การช่วยชีวิตในสถานการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์ การดูแลด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น จากผลการดำเนินงานทั้งหมดนี้ เพื่อให้วิทยาลัยได้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนสถาบัน สู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยการพัฒนาองค์กรตามแนวทางการบริหารจัดการ ภายใต้องค์กรคุณธรรม และส่งเสริมให้สังคมไทย เป็นสังคมที่ดำรงอยู่ได้ด้วยหลักคุณธรรมสืบไป